นะครับ
มาแล้วจ้ามาหา
กับข้าวคั่ว
มาหาไผก็นี่หานาเต้าบ่เชฟ เชฟเก่าเชฟน้องเขย
ว่าสิออกไล่ได้
เพื่อจะออกไล่ไล่ไหน
อืม
ไล่ไหน
บ่ค่อยออกไล่
ออกไล่ค่ะยุทธาออกแสงเนี่ยว่าเป็นว่าเป็นท่า ฮะ
ใส่เกลือใส่นั่นหรอบ่
ไปเอาจากเคียงมาแล้วคุณซ่าไปเอาจากเคียงมาคุณป้า
นิดหน่อยหนึง
อ่าเขาเป็นยังก่อน
เขาเอิ้น อ่าไข่ไข่เสือห้องไห้บ่ พ่อใหญ่ค่ำมากมากเลย
อ้าวครับพ่อเกลือ
บ่
ท่านแท้หน้าน้องแน่
ไอ้ว่าบางเกลือเนี่ยไม่กั้นใจซื้อปุ๊กละสองร้อย
อือหือเสื้ออย่างมันเสื้อปุ๊กกันบ่
เกลือทะเลเขาว่า
เกลือทะเล
เกลือที่
กินแล้ว ไม่เพี้ยเพี้ยสดๆบ้านนอกบ้านนา
เกลือหอม
พ่อต้องเปิดฟ้าแม่นบ่
ไม่ได้เสียไหม
ครับ
ตั้งใจเฮ็ดสุดขีดเลยมามื้อนี้
ตั้งใจให้หยัง
ตั้งใจเฮ็ดไอ้เนื้อจุเนื้อจุ่มแจ่ว มื้อนี้ตื่นมาพร้อมเพรียงแสดงว่า ต้อนรับคุณป้าได้นี่เนาะต้อนรับ
ในตอนรับตั้งแต่แปดโมงครับเฟิร์น
อือหือ
หาสองชั่วโมงครับ เริ่ม
เริ่มจะหิวแห้ง
เริ่มกินหัวกันแน่จังหน่อย
<laughs> เอาคุณซ่าเพื่อเพื่อแม่มึงเซิ่งหน้าเซิ่งหลังเนาะป้าก็จังสั่นแหละจังที่ว่าเห็นเห็นนั่นแหละ
ผมอ่ะ
เพื่อสิ ไอ้ตั้งนู่นนี่นั่นออกไปร้านนู่นนี่นั่น
ไปล้างมือดอกมือเป็นตะยานฝนจับตับบางอยาง
มินโดกินเป็นอยู่บ่ลูก
เป็น
กินดิบหรือกินสุก
กินดิบ
นั่นแหละบ่ต้องว่าเสียนามสกุลซื่นตา
เกลือ
ซื่นตาต่อมาจะเป็นพินิจ
เปล่าใส่กูสิเฮ็ดดอกก็ว่า มันสิผิดสูตรมันสิเข้ม
มันมีสูตรนะมันดูนี่เอาเอาเอาสูตรสูตรพ่อนะลูก
เข้มกินบ่ได้
<laughs> อันนี้มันมันเสือมันประเทศ
เกลือเข้มแห้งเลยเกลือทะเล
น่องเสือ
อันนี้มันอัน หวายไม่ได้กินง่ายๆนะมันมะพร้าว
ใส่บีนี่ใส่ไหม
แชบแชบอัน
ไป
เปิดได้หรอ
นี้แชบ
โลโลอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มันมันมะพร้าวแม่นบ่น่ะเตานี่
ตู้เย็น ไม่โลเอานั่นเอานั่นไอ้
น่ะเตาเพราะเอิญมันของพร้าวแม่นบ่
หึ แล้วเผามัน
เออขี้หอมพญายคำเนี่ยเรามากๆนะ
เอาเนี่ย ฮะ
มุ้งอะไรละบาดนี่
อ่าบีบี
มัน
เกลือสองร้อยคราวหลังอย่าซื้อของแพงพ่อมึงกินด้วยไม่เป็นไหมคราวหลังนะมึงซื้อ
ใช่เลยได้หน่อย
<laughs> ซื้อถุงละยี่สิบพ่อเห็นบ่ถุงสองร้อยกระปุกสองร้อยพ่อเลยใส่บ่เป็นเลยนะ
นี่มันดู
ลองมือซื้อ
ขวดแต่ไหมน่ะขวดนั่นลองลองแรงๆฝาแดงๆ
<laughs>
เอออันนั้นขมไปด้วยนะ
เห็นบ่
นี่มันบีนะ
เออ
เอาไปซื้อ
ลูกสะพ่อลูกสะป่าเปิดด้วยเด้อป้า
ใช่ละ
อันนั่งอันบ่กินอันดิบก็มาเอาไปซุกเด้อลูกเด้อ
บ่บ่กินไม่ช่วย
จิ้มแจ่วกันนะป้า
หืม
เอาหัวจังไรได้ไหมแจ่วหวานจิ้มดู
จิ้มแจ่วก็แซ่บอยู่แล้ว
เอาขวดตับไม่ไหม
ตำใหม่ๆเนาะ
หัว เอาเนี่ยนี่นะ
มันของข้าวมาดู
ทำได้อยู่บ่
ว้ายอย่านะอย่านะเพิ่งจะ
<laughs> ยำได้อยู่ กูซอยซอยไปเยอะเรื่องอ่ะ
เห็นไหมเพิ่งจะยี่สิบต้นๆเองนะเว้ยอย่านะอย่านะ
เขาขวดนะจ๊ะ
อย่าเว้าเยี่ยงนั้นนะน้องเขยเอ้ยกูซักแต่ไม่อยากกินเนื้อเลยมันนี่ <laughs> นำได้บอกแสดงว่าเขาเฒ่าแห้งแขวเขาโลนเนี่ยว่าโลนจังเม็ดเลยเนี่ย
ยังไปสู้เลย
มาลูกมา
ห่วยมึงจะเอาภาพใกล้ๆเนาะ
กินบ่กินดิบก็ไปกินอันต้มสุกอะลูกเด้อมากินตำบักหุ่งยำมายำมา
อ่ะ
มาลงมา ตำบะหุ่งอันย่าเนี่ยก็โอ้โหส่งหันจะแสบคน
ปูมะเพรา
โอ้บ่ต้องตัวนั้นละมันวิน
ต่อสู้เลยได้ปูหน้า
จังสิล่ะ
จิ้มแจ่วมันก็
เอาแบบนี้
ทำบ่อันนั้นก็
แซ่บ
จางเข้มนะว่าเกลือมัน
อืมแบบมันวินนะไหม
โอ้โห มันเสือบ่ค่อยได้กินง่ายๆได้พี่น้องเอ้ยอุ้ย
โอ้
มันดิ้น
ลุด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 
มันดิ้นอุ้ยคนยำยาก
โดยมาเด้ออย่ามาแกยาพี่ยามา
อืม
ได้เจียวได้เรื่องวะ
ผมบ่
อืม แซ่บมาก
ผมอยู่บ่
แซ่บพอดีเป๊ะ
จางอยู่บ่ครับ
คมพอดี
พอดีทุกอย่าง
ทุกอย่างพอดีลงโตเป๊ะ
ว่าหรอบ่
พอละ
ว่าก็ลุยตัว
ลุยจ้ะ มันบ่เอิ้นเด้าฝาเนี่ยวะ
เราฟ้าไปเกี่ยวของ
มา
เรียกข้างในมัน
อืมมา เอา ของแซ่บปันกันกินข้าวตับ
แม่ก็มักคือกันเลย
วาย หาบ่อีหลีเตอบ่ได้เจอได้ไหมบางโตมันก็บ่มีได้ค่ะตัวน้อยมันมีมันบ่
อย่างเงี้ย
เอามันไม่มีตัวบ่
บ่ได้บางโตค่ะตัวน้อยบ่มีเนาะน่ะเตาเนาะ
ส่วนมาก มันสิมีอันงัวเถอะ
อืม
มันจังมันจังไงงัวแม่มีแล้วหน่อยๆซุ้มเขา
บ่ บ่
ซุ้มขาเขาก็ปาดทิ้งเบิดแล้ว
อืม
แต่ว่าแต่ว่า
ซ้ำนี่แล้วเนี่ย
แต่ว่าไปเมื่อเช้าเนี่ยเขาเจ้าขาตัวที่สองเลย
ว่าแม่
อืม
กำลังหลอกหนังก็เลยว่า
วันพายา
คันบ่ได้ของครบก็คือเบาเลยค่ะเอาตัวที่สองก็เลยว่าเขาเลยหาให้ให้ให้ได้เลย <laughs> ที่แรกว่าไหนแต่เนื้อเนาะเบากันเลยว่า
อืม อืมอืม
ครับ
ตามใหม่ๆมัน มันบ่ค่อยมีส่วนมากในเมืองมันจะเป็นตับห้องเย็น อืม แบบหลาย
<laughs> บอกอันนี้มันยังมันยังบอกอันนี้
เอากินแล้วแม่
บ่กล้ากินบ่
อืม
ขาซอยตอนหน่อยๆกัน
อื
ตัวตอนหน่อยแล้วเนี่ยเราว่า
ม เอาซ้ำตอนน้อยๆไปไกลๆไกลๆยาเด้อยากินตอนน้อยมาเป็นแล้วอย่างนี้จะเอาสองตอนเลยนี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวซอยให้ยาพี่ตา
นาพี่ก็กินเป็นระยะเนี่ย
อืม ธรรมดาญาเนี่ยจะหักเขามันออกนะ
ไม่
จุงโตมันเขามันเลยอ่ะ เกรงใจญาได้เมื่อยังสั่น
พอไปตอนใหญ่นะพอ
หน่อยเลยค่ะ
โอ้ยตาย
ตัว
ไปเอิ้นค่าเขียงไปยิบอายุเขียงมันวะ อุ้ยแสบขาดแจว
โอ้เนาะ
โอ้ขาดได้เพียงง่ายๆนี่
หูเบาหูเบาหอมหอมนะ
ก็ดีนะ
แล้วก็เดียว <laughs> มันอยาก
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวค่อยซอยให้บัดนี้ตอนนี้น้อยบ่
ถ่ายประมาณชั่วโมงนึงเลยตอนหน่อย
<laughs> อือน้ำลายเอือกเอือกอยู่
อืม
มันมากินดิบบุลุ มันแบบ
มันสั่งข้าวๆไปก็
เอาเมื่อตาหลิวต้องหลิวตาตามนะ ครอบครัวนี่เขากินดิบเบิด
เอาโด เอาหยิบเอายับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีก
เขาต้องกินตามเขาเลยเนี่ย ตามสดๆ
เอาอันนี้
หากินยากเที่ยแท้
แซ่บวะ
มีแต่แถวบ้านนอก
เขาใส่น้ำ เอาน้ำ
โอ้ตัดไฟก่อนต้อง
เอา
ต้องข้อเนาะ
ไปซัดที่ไหน
อืมบ้านเลย
เอ๊ะ
โอ้ยจะเป็น
เอาอยู่ปะ
โอ้ยมือนี่ปลาเห็นงาน
บ่
เมื่อคืนนี้ <coughs> สวดมนต์มันพาไง <coughs> อยากกินเบียร์มุ้ซ่าว่าสัน
เอาไปสี่ขวดเนาะ
ได้ทราบแล้ว
สปอนเซอร์ใหญ่ใจดีเราสี่ขวดยายใส่เครื่องขวดไปอ่ะล่ะ
อืมจะไหม
วินโดว์รับก่อน
อืม
เดี๋ยวคุย
พากิริว มันคือส่งส่งสีหน่อยเอาสองตอนกันเด้อ
โอ้ยตายละ
ไม่ได้แด้มันต้องเต็มเขียวมันยังแสบนะเพราะเต็มเขียวมันบ่คักเนาะเสียไหมเนาะ
งาม
แค่นั้นตั้งที่ห้องคุณพ่อเนี่ย พ่อเป็นไงทำเนี่ย
เราเขาโรงพยาบาลนะเมื่อคืน
อืม
เป็นไง
ไม่ใช่ปะ
เป็นไง
การเหี่ยว ถ้ากินน้ำน้อยอ่ะ ท่อปัสสาวะจะอักเสบเพราะฉะนั้น
เรากินเรากินน้ำไหม
ถ้ากินน้ำน้อยแล้วแบบว่าติดเชื้อในท่อปัสสาวะต้องกินน้ำหลายๆ
อ๋อ
อืม
อาจะซอยหันกินปลาน้องเคยก็เด้อมันติดมาอย่าคิดว่าจะฉีกเลยเด้อ ฮะซอยบ่ขาดหรือตั้งใจ อย่าคิดว่าสิแบ่งเด้อกินซ่ามาทางคุณป้าเด้อค่ะเด้อ
ได้
เสียไม่อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าไปเอาเขียงมาให้ด้วยนี่ ต้อนรับคุณป้า
โอ้ยเพิ่นนี่ก็ได้
มันเป็นยังไงโดด มันรับบ่ได้บ่หรือจังไง
เอาซ้อน
ยาน
โอ้เนื้องามพอเนาะ
อืม
มัดมัดเลย
ว่าสิทาตัวที่สองไว้วะ คันได้เครื่องมาครบทาตัวที่สองด้วยวะ
เป็นอย่างเสียไหมมันเป็นอะไร มันหน่อยหรือมันใหญ่คิกไปคิกมา
ว่ากำลังหาหมอมันมันมัน
อ๋อหาเสือ
โอ้ยบักอ้วนเอ้ย
กินดิบ
บอกว่ามึงลดละเลิกได้อันนั้นมันมันน่ะ
กินดิบ กินดิบนี่จะกินตรงมันๆก็ได้คือเพราะว่ากินดิบมันจะบ่อ้วน
ตัวตาม ตามอันนี้ให้หน่อยนะนี่
แม่นบ่
แต่เออถ้ากินสุกจะอ้วน
นี่ในอันนี้ขาวๆนะ
ไหน
มันสุกมันมันมันสุกเลยเนาะ
นี่ป่ะ
อันนี้มันมันดิบ
อืม
นี่
มันละลายไปเลยบ่
แม่เป็นไหม
เอาพ่อใหญ่ไปหั่นมันบาน
เอาดูมันอยากแล้ว
โอ้
ดู อยากก็ผี นะ
น่ะ
อ้าวจำเลยจำเจียวเลย
เออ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 
มาแม่ตาว่างก่อนว่างก่อน ว่างมากินก่อนได้ป้ากินเบิดป้านี่
อืมจ้างกับบ่เบิด
เห็นปะ อย่าคิดว่าเสียวออกนะเนี่ยฮะตั้งใจหรือว่ามีดบกคมเบิ่งดูนี่
ฮะ
จะตั้งใจหรือมีดบกคมอย่าคิดว่าเสียวออกนะสองตอน
หน่อยๆนึง
น้อยๆนึง
บ่สีกันนะความหมายว่ามันถึกใจหนะมีดบกคมหรือตั้งใจให้ป้าแล้วนี่
โอ้ตายแล้ว
อืม
อืม
เขาใส่บ่ได้กินเนื้อ
อืม
เฮ้อ
มันแซ่บแห้งย่างเข่าไปแย่งพื้นที่ของมัก
ตายแล้ว
มันจะอิ่มไว้หรือเปล่า
อืม นั่นแหละลูก
รถต้องคืออันนี้ไว้ บอกอันนี้ก็ยังบ่แล้วอันนี้อยู่
มันเสียอย่างเดียวยาวะบ่หุ่งเฮิม
งามเยอะจ้ะ
เพราะว่า ยาบ่มักแต่ว่า
ลวกกระทะใช่
อืม
อย่าเอาตอนใหญ่เด้อ
ปูหน้า ว่ามันจางบ่ลูกนี่
อือหือ ปูเตา
แม่ว่าจาง
คือซอยบ่ขาดเนี่ย
เออบี้เอาก็ได้เนาะ
ปูหน้า
เอ้า
ปูหน้าคาเก
แล้วจำนั่นน่ะเนาะ
ปูปูบ้านๆทำบ่ค่อยไม่กินง่ายๆเด้
ใช่ไหม
อยากจางจะน้อยบ่ลูกจางบ่
ยังบ่ขาดเลย
แม่ว่าจางแม่นบ่
จ้ะจ้ะ อู้
โอ้
อืม
เชียงยำไหม
จ้าเพิ่นหยังตัวกับปูขึ้นเดียว
อืม
อืม
ปลาแล้วแขวดีเนาะยำปวดๆอยู่
อืม ปูเอากินจังซี่ล่ะโด เราเอาเข้าไปเบิดแล้วก็ยำดูดๆแล้วก็ออกมาได้ปูหั่น สิมาสิกินจังได๋กินปูเอา
กาคือกัน
สิหาเลือดมันน่ะฝันเลือดมันมีปูนะเว้ย
บุญเด็ด
ปูว่าไม่เลือด
พ่อใหญ่ค่ำอยู่นี่ห้วย แล้วมากันได้นี่มอง
เดี๋ยวบอกเปล่าเลย
อืม
ตัวเต้าหมาป่ามันคือเบิร์ดไว้เนี่ย
ท่านได้เบิดได้หรอ
ไม่ใช่
นี่ดิ
ตัวเอาคือเอาเบิร์ดใจค่ะ
อืม
เอ้า
วางไว้
นั่นแหละตอนทำนั่นแหละ
โอ้
จะซีออกแหละหน่อยๆนึง
ย
เสียงบ่ดี
เอาลาโดเอาลาโดอย่ากินไร ใหญ่ๆใช่ปะ
กินรวดยา
ไงแล้วในปสามแล้ว
ยากินบ่ตายคือ
โอ้ใหญ่แล้วฮะ
ยากินบ่ตายคือบ่ตายนำเลยลูกยา อย่าเสือยาจ้ะเสือยาพิษ แข็งแรงบ่ยาพิษบ่เคยเข้าโรงพยาบาลจักเทื่อ
ลูกบักอิ่มยังสันน้ำกล้วยเดียว
อืม
เอา เป็นดอกกับแมว ไอ้ว่ะ
ของบักโดนั่นน่ะข้างล่างอ่ะลูก
ลวกรถพอละดิบ
อืม อืมมันบาปลูกกูเนาะ
นี่ตัวยังไงนี่
นี่บาปลูกกูตาเลยมองๆให้จะไป จะไปเอาไปต้มให้มันมันกินดิมันกินโลดเห็นบ่คือยาพิษเห็นบ่เขาโรงพยาบาลแล้วเพื่อ
เอาเอานี่นั่นนับยังไหม ทุกบ่ไรนี่
ม้ามแซ่บมัน ม้ามแซ่บแล้วด้วย
นึกว่าจะกินดิบ
อืม
จะมีไผกินปะ
ยาคิด กินเนี่ย เจ๊อะมันมักอย่าง
โอ้ลวกหลายเลยกินบ่ลวก
อันนี้บอกเขาเวทสมดิบ
มัม
เฮ็ดหม่ำ
มา
มัม มัมมัมมัมกับตับเนาะ
เต้าตับอยู่ข้างล่างเด้อถือว่าป้า กินเบิดปาก ได้ โอ้ยสองตอนก็ได้มันหน่อยบ่ติดแขว <laughs>
มาครับ ลวกมือละ
มันบ่ติมแคล้วมันบ่ติมแคล้ว
ไก่ละ
เฮ้ยเหี้ยแท้ๆ
มันเหนียวดีเนาะ
อืม
กินเลย
ยังว่ามื้อเช้าของไปแต่เช้าเด้อ
นี่ผักหอม
มื้อเช้าของไปแต่เช้าเด้อเดี๋ยวบ่ทันเขาได้กันเลยว่าบ่ทันอีหลีบ่คุณสา
ที่
เกือบได้ตัวที่สองบ่
มันมันมันเสียงไว้ให้ลูกค้าประจำ เขาก็เลยว่าบ่ได้ตั้งใจบอกมันเลยไปหาคนมาให้
อืม
โอ้เจียวถ้วยหนึงเลยเด้อ ผักปลอดสารนะจ๊ะผักปลูกเอง ปลูกเองกินเอง นักเลงพอ
นี่บ่
เออปลูกปลูกเองนะ
อืม
ไม่เตาปลูก
อืม อาเต้าปลูกกินเองตั้งแต่เลิกล่าขายของมันนี่พักกระบือกิน
ว่านไปเอาไอ้ขี้ฝุ่นสองรถ
อีกจักเดือนหนึง มีเบิดครับ
เบิ่งดูเขียวเบิด
ทุกอย่างบ่
เขียวเบิดมึงดู หายาท่ามาขึ้นท่าอะไร
เดี๋ยวมาให้ในไงผมก็เริ่มปลูก
มันมีความยากจนในหมู่คนขยันเขาว่าแมนนี่เด้ ป้าก่อน ป้ามาปลูกขึ้นหนัง แก้วพอดีพอดีมันบ่เผ็ดมาก อืม มันหน่อยสองตอนกันเด้อ <laughs> มันมันอันใหญ่บางมันบางนะเป็นรุ่นฝาบ้านแต่ว่ามันบางมันบ่ติดแก้ว อืม
อีกเดือนหนึงมันจะได้กินเบิดทั้งบักเขือทั้งโหระพาผักชีผักหอมยังมีครบเนาะ
อืม อืม
อันนั้นคือยังไงเลย
น้องข้านี่นะ มันก็
อืม
ขนาดทั้งหลายครับบอกอย่าปลูกหลายเลยซื้อมาให้สองซองเมียนเบิดเลย
ผักบุ้งก็ได้ประมือนึงแล้ว
ขนาดนั้นปลูกง่ายจะตายเนาะ
อืม
ปลูกกันเลยกันนะ
มันก็วันนั่นแหละก็มันบงแล้วมัน
ปลูกกินมาจ้ะปีนี้เนาะ
อืม ตำมะฮุ่งนี่มันเป็นตำมะฮุ่งเฮิมถามว่าตำมะฮุ่งเฮิมมันจะเป็นจังซี่ลืมเบิ่งว่าร้านนี่เป็นมะฮุ่งเฮิม
มาแล้วค่ะแบบสุก
เอามากินน้ำแน่
แบบสุกแบบ
เอาไปฟังนี่ละไปฟังนี่ละ
เอาซุปไหมลูก
เอาโลกปัดมาหันนี่ขีตีนมึงกันแน่นอนบ่ดำๆอ่ะ
แต่
อืม
เนี่ย
เท่าไหร่ ปักดำดำเด้
<laughs> มีคนเดียว
มาเตาตัก
กูบ่มักนี่ไหมมึงเอาหัวให้ไหมกูนี่ มันต้องใส่สองมืออัน
เดิน
สองมืออย่างมึง
ดูกระยางแล้วเอากีดินลง
ไทยน่ะใส่ไปไทยมาเดี๋ยวเพราะว่าคนบ่ไปเบิ่ง
แล้วพักกระจองมาปลูก
อืม
ตั้งไว้จังสีไหม
เอามาปลูกเลยพืชเศรษฐกิจเลย
นี่ว่าจะกบมาปล่อย
อืม เอาเฮ็ดดีๆแต่มันล้อมกลางเขียว อันนี้มาปลูกปลูกปล่อย
ขายที่ขายไว้อีอันจันมันขายลูกละร้อย
ขายยัง
ขายอันกบ
ลูกมันบ่
ขายพร้อมกินนี่แหละนี่ห้อยกิรินบักโลบ่ล่ะนี่ มึงบ่มักใส่เกือบเลย
ที่เด่นหยัง บ้านหนูย่างไปใส่อยู่ด้านหนูไปเอาพักอะ
ไม่ได้ขายเบิร์ดเลยเธอ จ้างจังหวัดถ้าไม่ได้ขายเบิร์ดทุกอย่างเลย
ขายเบิดแล้วกูมือคนไม่ได้ซื้อกินเนาะ
อืม
ที่สูมาเซ็ตน้ำเบิ่งแน่
นี่การปลูกนี่ก็แล้ว มัดน้ำมันประท่านนี่
อืม นี่เหลี่ยงอย่างงาม
มึง
เซ็ตออก ออกมา
เฮ็ดเบิดเลย
เพราะว่าผลผลิตแล้วมันออกวางเดือนนี้ย้อนไปนะ มันจะนี่เป็นคนจะปลูกหลายเพราะว่า
คนปลูกหลายหนาเลย
อืม
ถ้าปลูกต้องปลูกนาฝน
อ้าย
เอ้ยก่อนมางามมาเนี่ย
ฝนหนาหนาว
อืมมันงามมาเนี่ยเฮ้ยมันงามมาเนี่ย
นะ
งามครับมาหยังนี่พันระเบิดอยู่นี่มันงามคักนะ
มาอย่าง
มาหยังนี่พันระเบิดอยู่เนี่ยมันเบิดตัวนี้ ป้ากินเร็วเวลาป้าหิว กินถึงใจไม่ได้กินข้าวเที่ยงแล้วนี่
โอ้ยาวเลย
อิ่ม อืม
ไอ้กินเนื้อมันอิ่มเลย
อาหารกินโต ประมาณ ห้าต้น ห้าบาท
แมน
อืม
พวกคู่มือบ่ค่อยมีหาทำจิ
มันจะสิบนะ
อืม
ตลาด
เพราะว่าสิ เลยมองกันสายใหญ่ขึ้นไปว่าสิจ้างเขาไปไถแต่สีสีลงหน้าอีไข่ อืมสงการเก็บขาย บัดที่นี่มันลดลงไปได้ลดหนาลงมันลงบัวๆเลยเธอ มันนั่น
รวบรวมมาปลูกงามเลย
มันคล้ายๆว่าน้ำมันมาแห้งแล้วมาค่าอยู่หัน บัดนี้พ่อ พ่อหญ้าขึ้นมามันแบบเละข้างล่างเลยเธอ
เห็นไว้อยู่หมองนึงพูดอันค่ำเลาะไปไล่หนูอยู่ให้หน้าเจ้าเป็นป่าเลยเด้อไปขุดเอานั่นล่ะ
อืม
เอาขี้ดินพร้อมนะใส่น้ำ
อืมอืม
เป็นเงาเป็นเงามาตั้งลงน้ำเลย
อยู่อั่น
โอ้ยเก็บขายนะ
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่หยังที่คอยไปซื้อของมาตัว
ก็แล้วไปจะ กินนี่ละ
เพิ่นปลูกไว้เป็นแถวงามงาม
อืม
เพิ่นใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังลงไป
เออเอากับปุ๋ยอันขี้งัวใส่น้ำล่ะ
อืม
ปุ๋ยวานน้ำมันจะงาม
อืม
มันยืดออกมาเป็นขาวทั่วนะ
อืม
ปุ๋ยกล้วยใส่น้ำ
ให้ยังมักเลยเธอ การรถเศร้ามันมาเนี่ย
ไปล้างให้
รู้จักเขาทรงเศร้าเศร้าเลยนั่นนั่นน่ะตอนนี้
แกะออกแล้วแกะออกเป็นคลิป
อืม กินหอดเส้นรูปได้นี่ ในร้านแล้วเทลงไปซ่อนสดได้นี่
เดือด
อืมมันเป็นฟักฟักฟักก่อน ฟักดีๆแล้วแล้วก็ เอาเลือดลอยสองตอนก็เด้อ บ่เต็มแก้วบ่เต็มแก้วเอา
เดี๋ยว
มันมันคือสาเอาแต่บัดนี้ยุบเบิดล่ะปานสาน้ำมันพี่น้องค่ะ
ผมบอก
คุยกันเลย
อืม
อืม เอารุ่นนี้เลยบัดนี้ คุยเอา
ห้าบอกต้นเนี่ย ต้นมากมาก มงเสือครับ
น้ำอยู่นั่นน่ะ
แม่มันหลังมันซื้อมาแต่ตับได้ไหมพี่วะ มันไม่ในเมืองเลยระวังมันหนอกบ่ให้ ถ้าเราจะไปยืนยันเอาแต่ตับนะลูก
เขาบอกเขาบอกขาย
เขาก็ไม่ขายให้เราเขาก็บอกให้เราไปซื้อที่อื่น ไม่ใช่ว่าเขาต้องขายนะไม่เหมือนกรุงเทพนะ อย่างกรุงเทพเนี่ยเขาเอาตั้งแต่ตับล้วนๆก็ได้นะ
โลอะไรเขาก็บ่ขายเด้อ
อืม
น้ำน้ำใส่แพงเลย
ให้เขาโลละพันเขาก็ไม่ขาย
เออพันก็บอกให้
ถ้าคุณไม่ซื้อคุณก็หนีไปเลย
เออ
มันเป็นสารในบ้านนอก เหรอมันว่าเออสุบ้านเหรอ
ติดต่อมาหรอวะ
หืม
ต้น
หืม อืม เมียเลี้ยงดีมึงแต่ว่าเสียไม่ทุกคนค่ะ
อยากยังก็กินนั่นแหละ
อืม มันไม่มากินแห้งมาโทษบ่ครับมึง มึงไปอ้วนมึงหรือจอย
ซื้อมาแล้วเขาบอกกินเจ้าของฟาดเบิด
อืมตัวกันบูด
คือจังหนูเลยเรากินบะเบิดบอกกัน
อืม เจ้าเบิ่งแน่ภาษาขาเขายัง
เบิดขึ้นมาขึ้นด่ากัน
คือมันไม่ใช่กระเป๋า
อืม เฮ้ย
มือมือมาเรื่องเขาว่า
ว่ามัน ตองตองกันเลยพี่น้องค่ะ บ่เต็มแค้วมันบ่เต็มแค้ว
โอ้ย
ว้าย
น้าพี่น้าพี่กินอันนี้
อย่าคิดว่าสิล่างถ้วยนะยากินเนี่ย งาตุ้ยอะเบิดเลยแหละ
ก็อย่างกินแบบ อืม
กินแล้วบ่
อ๋อ
โอ้ฟอง
จะซื้อคู่มือเลยเด้อ
นี่อย่าง
มากินเขา
มึงเขาจ้า
ก็เลยยังมาขาย
มีกระเพาะปลากับบัวลอยไข่หวาน
โอ้ ตู้เนื้อมื้อนี่
นะ
อาหารเพียบเลยเพีย
เทียบก็แล้วไปบ่ได้ยาก
อ่า
มาคู่มือบ่
อืมกินน้ำแหน่
แล้วพ่อบอกไม่มันแล้วพ่อเสียไม่อ้วนละแม่ไปเลยแม่แม่ข้ามาห
มามา
นี่ล่ะ
อดเฮือนอยู่หว่า
ให้แม่กินน้ำแหน่
กินแล้วนะ
ใส่ไข่น้ำบ่
นี่ไข่กับมี
บ่เอาไข่ดอกมันแพง
หน้าค่ะเก
นี่ไข่ไข่สิบบาท
ก็สิกินอยู่
อันนี้จาว
ใครจะเอากินบ่
เอาใกล้ อันนั้นมาอยู่แล้ว
ของหวานให้ไปต่อ
หนูบ่มักอันกระเพาะปลา
บ่ร้อยเลย
ไม่ชอบบัวลอยไข่
โอ้ยหมูหน่อยแม่
มีแต่หมูอยู่นี่นะหมูน้อยหมูใหญ่มีบ่ยาย
เขาเพิ่นขายถุงจังบาทเธอบัวลอย
ร้อยสิบบาท
อืม
ใส่ไข่จักบาท
เบิ่งดูคือยาซื้อบ่บัวลอย
สิบห้า
บัวบัวลอยร้านที่ยาซื้อเขาแถวเลยนะ เขาแถวซื้อเลยนะ
อันนี้นะบ่ไปเย็นนะ
ซื้อบ่
บ่คือ
ภาษีว่าเอายาคือซื้อแพงเลยสิได้ฮู้ว่าว่ามันเป็นหยังคือแพง
เนี่ยปากหนึ่งก่อนหนึ่งสามหนึ่งเอา
มันแซ่บ
เอาแม่คันน้องเคยได้แพงน้องเคยอะ
ครับ พอแล้ว พอแล้ว
ว่าแม่อย่างดอกป้ากินหลายแล้ว
นี่ทำอยู่แล้วหมดละ
เขากินข้าวซะก่อนเดี๋ยวตอนเที่ยงสิหิวกินได้เนื้ออะไร
หกสิบบาท ปากกาแคบอยู่บ่ลูก
ครับครับ
มาตู้เนื้อ
อิหยังนี่เศร้าเศร้าบ่
ครับ เก้าห้า
เออ
อันนี้สิบบาท
ไปกินเที่ยง มันยังบ่ได้ได้หาเนาะ
เผลอข้าวเดียว ว่าอยู่ปสามแล้วว่าสั่นแม่ถาม
อืม
ช่วงว่างหันให้ นอนอยู่
มาสามแล้ว
อืม
ปสามไว้เนาะโอ้ย
เราสมัยนี้เร็วนะ
เออ
คือแป๊บเดียวมันถ่วมหัวเขาเลยเดี๋ยวนี้
แมน เขาเอาผัวก็แยกที่แล้วนี่อยู่ข้างเงี้ยน ตะกี้ว่าแต่เขาน้อยน้อยมันบ่แม่นเหรอ
เอาผัวแล้วติ
เออเขาเราเอาผัวล่ะ
ซื้อปลาเถาได้ตั้งแต่
เจ้าของเฒ่าไปหนาบ่ว้าวเนาะ
อืม ซื้อปลาว่าต้องจะวางเท้าได้ลูกถ่วมหัวล่ะ
เนาะ
เจ้าคือคือพ่อมานี่
หึ ข่อยก็มาทุกมื้อเลย
แม่คุณมือของสันเสียไม่จะอ้วนป่ะ
ที่แรกที่แรกที่แรกวะ
โอ้ที่แรกอะ
เอ้า ไม่ล่ะ
ข่อยมาบ่เห็นคนตะกี้ข่อยก็เลยบ่มา
อยากแล้ว เอา อยากก็คือบ่บอก
อืม
เอามากินน้ำกันเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยเอามาดูไปดูลูกไปว่างไปเท่านั้น
โอ้ร่างผมวะ
เจ้าที่ปัดข้ามหมักไงนะเมื่อกี้นี่เจ้าที่อยาก
โอ้ร่างผมวะ ทางซ้าย
เพิ่นอยากให้เพิ่นกินน้ำแน่ลูก
ไปลูกไป จะได้เฮงๆรวยๆมือนี่
อืม
ง่ายได้ถึงเลข
อึ๊บ
สุยมาหลายงวดแล้วจิ
ยาถึงเรียกมื่ออื่นยาก็เอาเนื้อมาจุอีก
เอาคือว่าอันเลขอันนั้นแม่จ้า
ไว้ยังเอาลายกว่านี้
อืม
จ้า
ฮะ
สุยก็สุยตัวเดียว
เลขที่ยังที่ว่าเข้าเจ้าว่าได้ได้มาสามงวดสี่งวดมันห้าสาม
ไปอยู่ปะ
พอแล้ว
หนึ่งหก
พอแล้ว
เอาไว้จับใส่เอากูบ่มักเลขกูก็จื้อได้อยู่แต่ว่าหังบ่ซื้อจักบาท
วางแล้ว
มันมีหามีสามมีหนึ่งหก
เขาไม่
อยู่ในน้ำมนต์นั่นเข้าเจ้าถือชุงวด
เมสซี่วะ
เออเข้าเจ้าถือชุงวดเข้าเจ้าไปอันอีหยังก็ไปล้นเทียนเอาใส่อยู่ในอันน้ำมนต์เขาแหม
ได้ตัวไหนมาเนี่ย
มันได้ห้าได้สามได้หนึ่งหก
ซี่ตัว
สี่โต เขาว่าให้จับเอาเฮาบดบ่มักเลขเฮาเลยบ่ซื้อ เฮาบ่มักจะเกียก็สิว่า
ดีแล้วล่ะ
มันมักเลขใครอยู่มันบ่มักเนาะ
นี่เป็นมากวันถอดมันเสียเงิน
บ่ตะกี้ข่อยซื้อเทียเดียวนะอีเบมโกงข่อยเนาะ ถือสามแสนเนาะโกงบ่ให้จักบาทเลยไปตีกันขึ้นฮอดโรงพักเจ้า
ไอ้ตัวได้ตีกันอยู่ สามแสนได้ตีจะบาทล่ะ
ว้ายได้ตีแล้วเสียอีกห้าร้อย
ฮะ
นะ
ได้ตีซื้อน่ะมาสามแสนน่ะ
เออตีซื่อๆนี่แล้ว
เสีย
ว้าย
ตีเอาเสียเงินอีกห้าร้อย
ตีลายก็ห้าร้อยตีลายก็ห้าร้อยแล้วก็ไปตีหลายๆร้อยค่าปรับห้าร้อย
ธรรมดาแล้ว
ผู้ขาเพิ่นตายก่อนเนาะ ได้ไหม ผู้ขาเป็กก่อน
ไปเจอ ครับครับ อ๋อ คือถอยเลยทางนั้น
ยัง
เจ้าคือถอยแล้ว
ว่าอะไรดิ
เอา
ทำนี่แล้ว
เอา
สิบ่หลายได้ป่ะ
เอา
โอ้ห่อนเลยครับ
แล้วอีกใช่ไหม
กินน้อยนะ
มันแซ่บแล้วของหวานห่อนแล้ว
เอาไปให้เลยกระตั้งแข็งใส่ไป
อุ้ย กินน้อยเนาะ
แค่นี้เส
ยิ้มล่ะ
ไม่ทาง
เป็นอะไรมอหามแต่บ่
มาถึงนี่
นี่
ก็ได้แล้ว
ยิ้มมาได้ป่ะเนี่ยเด้อ